สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้มาพบกับเซลล์รัฐเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะรัฐพามาดู New Xpander นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะของ สองพันยี่สิบสอง นะ ตัวใหม่ของเรา ก็จะพามาชมสไตล์การแต่งนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ถูกการแต่งที่แตกต่างออกไปนะคะ อย่างเช่นมีสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือมีราวหลังคาด้วยนะคะ หรือว่าคิ้วหลังคานั่นแหละเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยกันมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าพี่รัฐแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ อย่างเช่นด้านหน้านะคะ เราใส่ตัวอักษร Xpander ให้นะคะ ให้หน้ามันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมากับตัวรถเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะ แล้วก็จะมีนะคะจะเป็นชายสเกิร์ตนะคะ ก็คือสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ก็จะมีไฟ daylight ติดให้แบบนี้เลยนะ แต่ถ้าลูกค้าจะปิดสามารถปิดได้ด้วยเช่นกันนะ มาดูด้านข้างกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้านข้างนะคะล้อของ Xpander เราคันนี้นะคะ มันสวยลงตัวกับรถคันนี้มากๆนะคะ เอาจริงๆลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้นะ เพราะว่าล้อมันมาเป็นล้อ สิบเจ็ด แบบเท่ๆนะคะ เป็นสีดำปัดเงาแบบทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะส่วนข้างๆนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ชายสเกิร์ตนะคะ รัฐก็ใส่ให้กับลูกค้ามันมีเส้นตัดสีแดงนะคะ เป็นชุดเดียวทั้งคันนะคะ ให้อรรถรสความสปอร์ตจริงๆสำหรับ Xpander New คันนี้นะ เบ้ามือจับนะคะ จัดใส่ให้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดนี่ไง คิ้วหลังคาราวหลังคานะคะ พี่รัฐใส่ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เพื่อให้ดูสปอร์ตจริงๆสำหรับคันนี้แยกไม่ออกละว่าเป็น Xpander จี ที หรือ Xpander Cross นะคะ สำหรับด้านหลังนะ ตัวนี้ตัว New Xpander เรานะคะ ก็ เสาอากาศนะคะ ก็จะมาเป็นครีบฉลามแบบนี้นะคะ ไฟก็โหดีไซน์แบบสวยมากๆสำหรับ New Xpander ของเรานะคะ ก็ยิ่งจะเข้ากันไปใหญ่ ถ้าเราใส่ชายสเกิร์ตด้านหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ทั้งคันตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหสวยจริงๆ สวยมากๆนะ สปอร์ตสุดๆนะคะ เป็นชุดเดียวกันทั้งคันนะคะ ให้อรรถรสที่ลงตัวมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะคะว่าตัว New Xpander ของเรานะคะ ซึ่งมีการเปลี่ยนภายในใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าจอเครื่องเสียงพวงมาลัยคอนโซลต่างๆนะคะ ให้ดูพรีเมียมจริงๆนะ เหมือนกับรถสปอร์ตเลย มาดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเบาะนะคะจะจัดตกแต่งใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะที่สะท้อนความร้อนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นงานอย่างดีเลยนะคะ จอก็จะเป็นจอสัมผัสขนาดใหญ่นะคะ คอนโซลถูกเปลี่ยนไปนะ เป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็ถูกเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะคะ มีปุ่ม control เครื่องเสียงแล้วก็ปุ่ม control ความเร็วนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว New Xpander ของเรา แล้วก็พร้อมกับการตกแต่งนะคะ ที่รัฐเอามาให้เป็น guideline นะคะ ทรงสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ให้กับลูกค้าที่มองหารถ เจ็ด ที่นั่งของเราอยู่นะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะสำหรับคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่รัฐจัดให้กับลูกค้า ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็รับรถแบบเท่ๆนะคะ อย่างนี้ไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามนะคะ inbox หรือว่าโทรมาที่เบอร์รัฐนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้า สอง นะคะ ก่อนสุดท้ายเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรัฐด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ